สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเล่น obby กันนะครับ obby ที่ ยากๆอืม ง่ายๆ obby ที่ยากๆนะทุกคนกด shift แล้วไปกันเลย
ขอดูซิเป็นไงบ้างท่าทีกันยิงอะไรเอเลี่ยนสู้ๆ
มามาดิ
นี่เราจะสู้แล้วเข้ามาใกล้แล้ว
นี่เราจะสู้ปืน
นี่สู้ปืนกันลงไปยิงมาเลย
มีสู้ปืนได้เด้อ
เออ
แม่นมากเลย
เขาแม่นแต่นายไม่แม่นเลยเอเลี่ยน
เออยิงไปหมดแม็กนึงเลยนะเมื่อกี้
<laughs> บั๊กง่ายๆที่ทุกคนสามารถก็ทำได้
เรียบร้อย
เอออ้าวเอาตาย <laughs> ตายเฉย <laughs> ตายได้ไง
ให้นัดเดียวพอ
Robot yes Minecraft
ธรรมดาแบบนี้เขาโคตรเก่งเลย
คนนี้เขาคือมือปืนในหรือหรือเปล่า
เออดูสิหน้าตาดูธรรมดามากแต่โคตรเก่งเลย
โอ้ดูมือโปรสุด
เออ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 
ๆเออฉันก็ไม่อยาก
คนดูดิ ไม่ไม่บอกอะไรวะเนี่ย Obby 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 เอ้ย
แปลก
ไอ้ไอ้
เออใครใครเป็นฆาตกรเออฉันกดเป็นทำอะไรก็ได้
ไม่ทำแล้วฉันหนีออกก่อนฉันกลัวฆาตกร
ว้า
ใครคือฆาตกรบอกที
เชอรี่ฆาตกร
อ้ออ้อคนหน้าอ้อคนหน้าธรรมดา
ฮีโร่ตาที่แล้วของเราเป็นฆาตกรกันแล้วเนี่ย
โอ้ my god โอ้โหนี่ผมผิดหวังในตัวคุณ
เออพวกนายจะโดนเชอรี่ตาย เชอรี่ตาย
ตอนนี้เหลือสองคนเนี่ยเหลือฆาตกรแล้ว
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ส่วนคนธรรมดาเป็นฆาตกร
นี่อะไรน่ะ
รอบนี้
คือยังไง
นิ่งอยู่นะคะไม่ได้แปลว่าไม่
อ่า มันคืออะไรยังไง พระธรรมพระสงฆ์เหรอ
คือเรารีบตายด้วยตัวเองไปนะคะดีคนอื่นนะคะ
เห็นฉันหัวโตเมื่อกี้
เกือบ
แม่ทุกคนในรอบนี้ดูสิ
Roblox Minecraft อ่ะอ่ะ เลือดเลือดเลือดเอออ่ะ
เรียกนายพูดแบบนี้เหมือนนายไม่อยากอยู่ใกล้แล้วก็ไปฆ่า
ตายได้ไง
เลยเนี่ย
เล่นไปเรื่อยๆจน ไม่รู้
แล้วใครเป็น
เออใครเป็น
เขาแต่งตัวธรรมดามากเลยอะแต่ฉันจำไม่ได้เว้ย
ที่เดินผ่านไปเลย
ถือเคียว
Roblox Minecraft Roblox Minecraft
ตอนนี้ แอบของฉันด้วยเหรอ
Roblox Minecraft
เขียวเออนี่ก็เลยยังไงด้านไหนผู้นาย
ตายแล้ว
โอ้ no
อ๋อนี่เอาปืนเร็วเข้า
หวาดเสียวมากเลยนะกบช้างเขาจะปามีดไหมเขาหลบก่อนโอ้ย
เฮ้ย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 
เกมนี้มันสามารถวิ่งได้ไหมทำไมเขาเดินเร็วจังเลย
หล่นเฉย
เหมือนแบบว่า speed มากเลยค่ะทุกคนคนที่ตายตลกมาก
อ๋อมีคนได้ปืนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเขาวิ่งไวจังเลยเนี่ย
อีรอบนี้ผมเล่นแค่สองเกม
แล้ว
นะทุกคน
กรอบ
ง่ายๆ ไม่เสียเลือดอู้อู้อู้
ไม่
อู้ ไม่เสียเลือดอู้เสียเลือดหน่อยหนึ่ง
เขาติดอะไร
เอ้ยเอ้ยสวย
หรือเปล่านะ เออ
เอ้ยเขาหลุดอ่ะเขาหลุดอย่างนั้นเหรอ
Roblox and Minecraft
เร็วมากเอ้ยหรือว่าเขาตกใจเนี่ยมันเลยหลุดเลย
เออแรกเขาวิ่งไล่ดีๆพอเห็นหน้าเท่านั้นแหละถึงกับช็อกตายเลย
เออ
เฮ้ย Help me please help me please
Kevin boy เป็นอะไรเนี่ย อ๋อขอรอบนี้จะบอกว่าฉันไม่บอกว่าฉันเป็นอะไร
เออคำพูดแบบนี้น่าสงสัย เออน่าสงสัยจริง
คือเราบอกว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งวันนะมันแบบน่าเบื่อแล้วไงเราลองไม่บอกกันบ้างมันจะสนุกขึ้นไงเว้ยพวกนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าใจแล้วเว้ยงั้นฉันก็ไม่บอกเหมือนกัน
เออทำไมมันดูน่าสงสัยมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมเอ๊ะ
เฮ้ย
ไหม
นายไงเจ้าโบเออนายอ่ะคนแรกเลย
ฮ่าฮ่าเฮ้ยครับเออสวย
หรือเปล่านายหรือเปล่า
เออนายเนียนเลย
อ่าอ่า
นายกลัวฉันเห็นความจริงของนายงั้นเหรอ
โอ้ไม่เล่นแม่งแล้วไปแล้วบายบาย
ไม่ทำอะไรหรอกไม่ได้เป็น
เล่นเกมอื่นดีกว่า อืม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  Roblox and Minecraft Roblox อืม
ไม่ได้เป็นจริงๆไม่ได้เป็นจริง
<laughs> อืม แบบนี้ดูปะวะ เขาบอกไอ้อะไรไข่เนี่ย Roblox Minecraft อืม พลิกหน้าจอ พลิกหน้าจอให้หน่อยครับเออสวย อืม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 เร็ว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 ครับพี่น้องเอ้ย เร็ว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 
ไม่รู้ว่ารอบนี้โอเคผู้บริสุทธิ์นะจะเป็น sheriff รอบนี้นะคะ
นายนายบอกว่าอย่าบอกนะเจ้าโบเออนายหลุดพูดทำไมเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่นะไม่บอกเลยเพราะว่ารอบนี้พวกนายสองคนอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะที่ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์เนี่ย
เป็นโจร
ฉัน
ปล่อยฝันสูงไปแล้วไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์เลยแหละพวกเรานะ
ใจเย็นนะคะพูดว่าตัวเองเป็นคนได้ไงว่าหัวโตขนาดนั้นเอาล่ะไม่พบแพ้เลยไม่ฝาก จริงหรือเปล่า โอ้พวกนายระวังรถจากผมสีชมพูนะแล้วนี่ได้ดูแคมป์แคมป์
วะ
เอเลี่ยน
อืม แบบอะไรอ่ะ อ่ะให้ให้ปลูกสัตว์เหรอ อ่ะ โอ้ย แม่ง อืม ก็ได้ มีตังอยู่หกสิบอ่ะซื้อมา
ซ่อนอย่างเดียวรอฟันอย่าง
ไม่รู้ไม่รู้กี่ตัว มาแล้วกัน ห้าสามเอก
ไอ้อะไร
ฮะ
ตัวระวังตัว
วางเหรอวางยังไง
ตามไปเยอะ
แบบนี้เหรอ
ปล่อยนะเพื่อนปล่อย
อ่ะคือต้องรอ อ่ะ สังเกต
เออทำไมพวกนายอะโจมตีเลยอ่ะ
เฮ้ย อ่ะ อืมให้ทำอะไร ให้เก็บเหล้าไปขาย นี่ นี่อะไร อันเนี้ย เร็วๆดีแม่ง อ้าว เป็ดออกมา คือเก็บลูกเป็ดออกไปขาย เก็บไข่ ผมคิดว่าไม่ใช่แบบนี้ว่ะ แบบอีกแบบนึงถึงจะสนุก เฮ้ย ออกออกแม่งเลยแม่ง
คนนี้โดนฆ่าไปแล้วด้วย sheriff หน้าตาแบบเด๋อๆนะฮะ
ตาธรรมดาแต่โหดนะจ๊ะ
เล่นเล่น เล่น Murder ดีกว่า
เลยเว้ยฉันก็อยากเป็นเหมือนกันนะได้เป็นแค่ sheriff
ง่ายๆครับทุกคน
โอ้โหสาวสวย
เอ็ม เอ็ม สอง
เอาพวกสองเลย
แล้วมันมีคนใดคนหนึ่งเป็นนี่ก็สับสนอยู่นะ
เออจะรู้ไหมเนี่ย
Murder Mystery
เออนายนี่พูดไม่จำ
ดึง
ตกใจเราไม่เราขอโทษ
อุ้ยดูรับมากเลยเนี่ย
ได้ดูรับมากเลยอ่ะ
เร็วๆมานี่
รับไหมอะฉลาม
เออเอเลี่ยนเจ้ากบเอเลี่ยน โอ้ยเจ้ากบเนียนออกธรรมชาติสุดๆเลย
ไม่ได้เล่นมานาน เอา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 
ฉันไม่ได้ถือมีดเลยนะมันเนี่ย
มุมขวาล่ะ
โอเคไม่บอกเรามีการได้
ผู้ใดเอ้ยผู้ใดผู้ใดผู้ใด ผู้ใด
ตัวขาวผมดำ
สองสองคนสองคนสองคน อยู่ตรงนี้นั่นนั่นนั่นไปไป ฆาตกรชนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมีอะไร
แตก
มันน่าสงสัยเว้ยปกตินายไม่ลากเสียงนี่นะโอ้ต้องดูนายนะโทษฉันนี่เองก็ได้ตามตูดเลยดีกว่า
เฮ้ยทำไมขยับไม่ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย